ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับ ช่อง ThaiArtStudio นะครับ ในส่วนของ Playlist ยังมีคลิปสอนวาดรูปอีกกว่า สองร้อย คลิปนะครับ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังแล้วก็ฝึกตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าวันนี้มาเล่าเรื่องให้ฟังเฉยๆเล่าประสบการณ์ที่เคยเจอ ก็คือต่อจากที่ผ่านๆมาวันนี้เอางานตัวเองมาให้ดูตั้งแต่สมัยตอนที่ ยังฝึกใหม่ๆเลยฝึกใหม่ๆ อันนี้น่าจะประมาณมสองมั้ง อายุประมาณสักสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ราวๆเนี้ยครับ ก็ เรามาดูกันว่าสิ่งที่ผมไม่รู้และทำให้แบบมัน มันพัฒนาช้าแล้วกันเนาะเพราะว่าหนึ่งคือเมื่อก่อนมันไม่มีสื่ออะไรให้เราดูเนาะว่า มาตรฐานของคนที่วาดรูปสวยๆอ่ะ มันประมาณไหน แล้วก็บางทีไม่ได้เห็นรูปจริง มันก็ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่ได้เห็นของจริงอ่ะคือดูในหนังสือยังไงมันก็ไม่มีทางเหมือนนะครับ มันก็ไม่มีทางเหมือนกับที่เราได้เห็นของจริงนั่นเองนะครับ ก็เลยก็เลยเอางานมาให้ดูว่าตอนนั้น เรานึกคิดอะไรอยู่นะครับเผื่อจะไปสะกิด ความทำให้หลายๆคนเกิดความรู้อะไรบางอย่างขึ้นมาอ่าอาจจะไปทำให้ เราเก็ตอะไรบางเรื่องขึ้นมาก็ได้นะครับเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ อันนี้เป็นรูปแรกๆที่ครูเขาให้ฝึกวาดรูปคนอ่าทีนี้เขาก็จะให้วาดเป็นมุมมองต่างๆนะครับมุมมองต่างๆในในที่นี้คือเหมือนกับว่า ก้มเงยอะไรพวกนี้ครับประมาณนี้แหละนะทีนี้ เขาก็วาดต้นแบบให้นี่แหละครูเขาวาดต้นแบบให้แล้วก็เขียนเป็นสเก็ตลายดินสออย่างเงี้ยมีหลายๆคนเริ่มหลงไปกับการที่แบบว่าเห็นเขาเขียนลายดินสอยังไงก็แบบเหมือนกับเราเราจะหนักเบาน้ำหนักมือแบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ย อันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจตรงนั้นก็เขียนเส้นเท่ากันไปก่อนก็ได้นะเรามาดูกันตั้งแต่รูปแรกทางซ้ายมือดีกว่าเรื่องรูปคนผมเคยพูดไปแล้วว่าผมเคยพลาดเรื่องอะไรนะฮะ อ่าผมเคยพลาดเรื่องอะไรมันก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนั่นแหละ เพราะว่ามันก็ช่วงเวลาเดียวกันกับที่ตอน ตอนนู้นตอนที่ฝึกตอนตั้งแต่สมัยนู้นนะฮะ อ่ะเรามาดู รูปคนทุกคนที่ผมเปิดมาดีกว่านะครับ สวัสดีพี่ปทุมมารสวัสดีเมืองอ่ะครับสวัสดี คุณบีสวัสดีใบเตยนะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเล่าเล่าสู่กันฟังนะฮะแล้วผมก็อยากให้ทุกคนเห็นด้วยว่าผมไม่ได้วาดได้ตั้งแต่ต้นนะฮะผมก็มาจาก ฝึกมาจากวาดไม่เป็นเนี่ยแหละทุกคนจะได้เห็นว่าเออ บางทีเราโชว์งานใน Facebook เราก็โชว์แต่งานที่สำเร็จไง งานงานที่เจ๊งๆผมก็ไม่ได้ไม่ได้เอามาให้ดูไง <laughs> เราเราก็เลยไม่รู้ไง นะฮะทุกวันนี้ก็ยังมีเขียนเจ๊งอยู่นั่นแหละ นะครับ อันนี้ก็ดูให้เห็นเผื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าก็มาจากวาดไม่เป็นไม่มีใครวาดเป็นมาตั้งแต่เกิดนะฮะ อย่างแรกเลยอ่ะตาเนี่ยมันไม่ใช่เลยสักอันเดียวไฮไลท์ของตาที่มันเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆสีขาวเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นมันใหญ่เกินไปผมเคยพูดไปแล้วนะมันใหญ่เกินไปมันทำให้มันดูไม่ ไม่ใสนะครับมันจะกลายเป็นเหมือนกับตา มันมันไม่ใช่ไฮไลท์อ่ะ ในตาดำนะฮะที่มันเป็นลูกใหญ่ๆนะมันจะไม่ใช่ไฮไลท์มันจะไม่มีทางเงา เพราะว่ามันใหญ่เกินไปมันต้องเล็กกว่านี้นะครับ อย่างที่สองคือจะเห็นเลยว่า ตาผมเนี่ยมันไปข้างหนึ่ง ใหญ่เล็กไม่เท่ากันเห็นไหมครับ แต่ละอันเนี่ยใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะครับตาดำเนี่ย บางอันก็มองเป็นคนละทางเห็นไหม อ่าอย่างซ้ายรูปซ้ายบนเนี่ยเนี่ยรูปทางซ้ายมือเนี่ย มองเป็นคนละทางเลยนะครับ <laughs> ตลกดีนะ แล้วก็รูปทางขวามือก็ยังไงอ่ะเหมือนคนแบบไม่มีหัวกะโหลกอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาเรื่องเอาเรื่องตาก่อนแล้วกันทีละอย่าง เห็นไหมครับ แสดงว่าเมื่อก่อนผมเขียนโดยที่ผมไม่เคยมาเปรียบเทียบกันเลยว่าตามันเข้าท่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือผมก็สงสัยอยู่อีกอย่างนึงว่าหรือว่าเป็นไปได้ไหมว่า ตอนนั้นน่ะ พัฒนาการ ทางการสังเกตของเราอ่ะด้วยความที่มันยังเด็กอ่ะมันก็จะไม่เห็น อย่างนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยสิบสาม สิบสี่ น่าจะโตพอสมควรแล้วนะก็น่าจะมองเห็นอะไรเงี้ย เนอะ แต่เวลาเราเห็นงานคนอื่นเราจะ รู้ข้อเสียของเขาไปหมดอะ <laughs> งานตัวเองก็ไม่รู้ นะฮะ อ่าต่อมาดูตรงระยะห่างของตาเห็นไหมครับมันไม่มีมาตรฐานอะไรเลยดูสิ ยิ่งอันซ้ายล่างเห็นไหมครับ มันอยู่ชิดกันเฉยเลยอย่างเงี้ย นะแล้วก็คิ้วก็เขียนไม่เป็นด้วยคิ้วเมื่อก่อนก็มาถึงก็ซัดเป็นเส้นอย่างเดียวเลย นะครับไม่ได้ไม่ได้แรเงาอย่างที่บอกนะครับ หัว หัวเป็นไงครับเบี้ยวทุกอันเลยเห็นไหมฮะตอนฝึก อ่าผมเคยผมเพิ่งเพิ่งพูดเรื่องของ อ่ากล้ามอ่าเรื่องหัวคนมันต้องมีมีเรื่องของกะโหลก เข้ามาเกี่ยวด้วยซึ่งอันนั้นผมเรียนแบบไม่เข้าใจเลยนะอันนี้ตัวเนี้ยหมายถึงตอนที่กำลังฝึกอันเนี้ย ไม่ได้รู้เรื่องราวของกะโหลกเลยมันทำให้เวลาเราเขียน หน้าคนอ่ะมันยวบครับ มันยวบมันแบนมันเป็นเหมือนนุ่นมันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยก็เลยทำให้เป็นที่มาว่ามันมันไม่โครงสร้างไม่ดีโครงสร้างไม่ดี นะครับ คือครูเขาเขียนมาเป็นเส้นแบบ คร่าวๆมาเราก็คร่าวๆไปเราไม่มีการมาแต่งเติมอะไรเลยนะครับ นี่กระดาษเมื่อสมัยกี่ปี น่าจะประมาณปีสองห้าสามหก สองห้าสามห้าประมาณนั้นแหละ นะครับ มีอีกอันนึงที่หลายๆคนพลาดเยอะพลาดเยอะ เดี๋ยวผมเขียนตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อน เกี่ยวกับการเขียนคนแล้วก็เป็นความเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะเรามาดู สมมุติว่าเวลาเราเขียนหน้าคนนะครับมันจะมีถ้าเกิดว่าหน้าคนเขากำลังเงยอ่ะ ในหนังสือในหนังสือชอบสอนให้เขียนอย่างนี้ ไม่ได้หมายความว่าหนังสือสอนผิดอะไรนะ แต่มันทำให้พวกเราแบบว่า งงและไม่เข้าใจ คือเขาสมมติว่าคนกำลังเงยหน้าเขาชอบเขียนเส้นให้แทนแทนการเงยคือเป็นเส้นโค้ง อย่างนี้นะครับ เราต้อง รู้ก่อนว่าเมื่อเมื่อเราเอา <coughs> เอาเส้นโค้งมาเป็นตัวในการเช็คนู่นนี่นั่นอ่ะ มันเชื่อถือไม่ได้เพราะคนเราเวลาเขียนเส้นโค้งแต่ละครั้งอ่ะเราไม่มีทางโค้งได้เท่าต้นแบบหรอก สมมุติต้นแบบเขาเขียนเส้นโค้งมาอย่างเงี้ยเราเขียนตามอ่ะเราจะไม่โค้งเท่าเขา แล้วเกิดในต้นแบบเขาดันเขียนอ่ะสมมุติว่าเขาเขียนคิ้วอยู่ตรงนี้ จมูกอยู่ตรงนี้ ปากก็อ่ะทางนี้ เวลาคนเงยหน้าปากจะเป็นเหมือนคว่ำลงนะครับ สมมุติว่าเราวาดตามรูปนี้ เราอ่ะไม่มีทางหนึ่งคือเราไม่มีทางเขียนเส้นโค้งตรงกับเขาอยู่แล้ว เส้นโค้งนี้เขามีไว้ทำอะไรเขามีไว้บอกมิติให้เรารู้ว่าเนี่ยคนกำลังเอียงหน้านะ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้อง ตามตามเขากำลังแสดงมิติให้เราเห็นนะว่าอย่างนั้นดีกว่า ว่าเนี่ยอ่ะ มันกำลังเอียงอยู่อะไรอย่างเงี้ย เอ็นเอ่อเงยหน้าอยู่ นั่นคือเขากำลังจะแสดงมิติให้เราเห็น เพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะเป็นสองส่วนคือส่วนที่เขาแสดงมิติก็โอเคก็ตามเขาไปนะฮะแต่พอถึงตอนตำแหน่งที่เราจะต้องเช็ค ตอนตำแหน่งที่เราจะต้องเช็คว่า ว่าตาอยู่ระดับเดียวกันหรือเปล่าควรใช้เส้นตรงนะครับ แสดงว่าสมองเราต้องประมวลผลเป็นสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเข้าใจด้วยว่ามันคือมิติ เรื่องที่สองคือเรื่องนี้นะครับ ขีดเส้นตรงเข้าไว้นะครับ หมายถึงว่าเส้นเฉียงอะแต่เส้นตรงที่มันเป็นเป็นในมุมระนาบตามตามที่หน้าเขาเอียงอะครับแบบนี้นะครับ นะครับทำให้มันเป็นเส้นอย่างนี้ให้หมดนะครับแล้วก็ขนานกันให้หมด เราจะก็จะมีเส้นที่เชื่อถือได้ในการเช็คนู่นนี่นั่นขึ้นมานะครับหลายๆครั้งก็ชอบเขียนอย่างนี้ด้วยนี่อันนี้แสดงด้าน ของแสงของเงานะฮะ ถ้าลึกกว่านี้ก็ต้องไปรู้เรื่องกะโหลกกันแล้ว นะก็จริงๆก็ต้องเรียนนั่นแหละสมัยผมเรียนก็คือต้องเรียนนั่นแหละ เนี่ยพอเราเข้าใจอย่างนี้นะมองทุกอย่างไม่ใช่ ไม่ไม่ได้มองทุกอย่างให้เป็นแค่สองมิตินะครับต้องมองให้เป็นสามมิตินะครับมองให้มันมีมีมิติขึ้นมาแล้วมันจะช่วยพัฒนาบางอย่างให้ซึ่งกว่าจะรู้ตัวตรงนั้นนะบางทีมันใช้เวลาอยู่ พอสมควรนะครับ อ่านี่คือที่มานะครับ ถ้าคิดได้อย่างนี้นะเวลาเขียนรูปนะ มันจะเสริมแบบเขาเรียกว่าอะไรทำให้เราเก่งขึ้นแบบ แบบ เยอะเยอะเลยอ่ะแต่แรกๆอ่ะมันจะงงมากคือแค่มองแค่เป็นเส้นสองมิติก็แย่อยู่แล้วอะไรเงี้ยตาอยู่สูงเท่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็มึนจะแย่อยู่แล้วยังจะให้มองสามมิติแต่จริงๆคือถ้าวันหนึ่งเราบรรลุไปถึงขั้นนั้นได้ดีครับดีนะมันจะสามารถทำให้เราพอจะแต่ง เขาเรียกว่าอะไรพอจะขึ้นรูปอะไรขึ้นมาได้เองโดยที่ไม่ต้องมีแบบ นะมันเป็นที่มาของตรงนั้นนั่นเองนะจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งขนาดว่าไม่มีแบบวาดได้หมดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะบางอันที่ไม่มีแบบถ้าไม่ค่อยได้วาดก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องค่อยๆสเก็ตเหมือนกันนั่นแหละ อย่างที่เคยบอกว่าเวลาเราฝึกมันมีวิธีมันมีเรื่องที่เราต้องฝึกเยอะนะเพราะฉะนั้น แต่ละเรื่องมันก็ใช้เวลาในการฝึกเยอะเราก็ต้องโฟกัสเลือกเอาว่าเราจะฝึกอะไรบ้างนะครับ เนี่ย ผมไม่เข้าใจเรื่องนี้เมื่อตอนนั้นนะครับซึ่งมันก็ ไม่ไม่น่าไม่น่าจะต้องเข้าใจหรอกเพราะว่ามันมัน มันอาจจะยากเกินไปสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นในตอนนั้น นะฮะ อืมสวัสดีคุณนันทนาสวัสดีคุณนัทนะครับสวัสดีพี่แหม่ม สวัสดีพี่จตุพรนะครับ อ๋อภาพคนดูน่ารักใช่ไหม อีกอันหนึ่งนี่เห็นไหมจมูกผมก็เขียนเบี้ยวเนี่ยคนทางซ้ายมือเนี่ยซ้ายล่างเนี่ยจมูกก็เขียนเบี้ยวปีกจมูกก็ไม่เท่ากัน จมูกก็ยาวนะอันนั้นเขียนเสร็จเหมือนเดิมนิสัยเดิมผมคือโอ้ยภูมิใจนี่วาดสวยเนี่ยแต่ที่ไหนได้ คือมันมันยังเพี้ยนอยู่นะครับ อ่ะอย่างคนขวาครับคนขวาถ้าหันหน้าไปทางขวาขนาดนั้น มันเหมือนกับว่าตอนนี้ มันจมูกไปทางหนึ่งตาไปทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือมันโยโย่ไปหมดอะเขียนแล้วก็ไม่เข้าใจกะโหลกจริงๆหรอกเราก็ สมัยก่อนที่ผมเขียนผมเขียนอย่างนี้ มันก็เลยทำให้มันก็ยังคงติดอยู่นะแล้วก็เป็นธรรมชาติของทุกคนแหละที่มาถึงเขาก็เขียนอย่างนั้นคือเมื่อก่อนผมเขียนตาผมก็สนใจแต่ตา เคยพูดไปแล้วนะ เล็งมองแต่ตาอย่างเดียวเลยตานี่ตานี่จ้องแบบเนี่ยมองแต่ช่วงตาอย่างเดียวเลย แล้วเขียนเสร็จอันนึงแล้วพออันนี้ก็ขึ้นเลยนี่เส้นหนักๆเลย นะแล้วก็ไม่ได้ดูเลยว่าเนี่ยมัน มันชิดกันเกินไปไหมเอาไปลุยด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 ุยเข้าไป นะฮะ เขียนจมูกเขียนอะไรเงี้ยก็ไม่เคยวัดนะฮะ ผมเชื่อว่ายังมีหลายคนเป็นอย่างนี้อยู่นะครับโดยเฉพาะเวลาขึ้นรูปใหม่อ่ะ ทุกคนจะแบบว่าไม่ไม่ได้สนใจเรื่องของภาพรวมเนี่ยอย่างพอถึงเนี้ยอ่ะเขียนคางสั้นเหรอไม่รู้ ไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ย เขียนหัวกะโหลกเอาเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ย เห็นไหมมันก็จะดูผิดส่วน เพราะอะไรเพราะเวลาผมวาดผมจ้องแต่เส้นอย่างเงี้ย ตอนผมวาดผมไม่ได้มองผมวาดเส้นนี้แต่ผมไม่ได้ไปเช็คว่ามันห่างจากนี้เท่าไหร่ นะครับ นั่นแหละนั่นก็คือความหลงทางเกี่ยวกับการวาด ลายเส้นของผมนี่แหละ นะ อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่าถ้าความรู้สึกตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าเราไม่เอาจริงกับมันมากพอด้วยแหละ จริงๆก็คือเรียนเอาจริงแล้วนะแต่ยังไม่มากพอ เออ มันก็เป็นข้อดีอย่างที่ผมเคยบอกว่ามันก็ทำให้เราแบบรู้ว่าทางไหนหลงทางก็อย่าไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปแล้วมัน มันเคยไปแล้วมันไม่โออะไรเงี้ยเราก็สามารถมาบอกคนอื่นได้เนอะ อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถบอกเล่าความรู้สึกของคนที่ฝึกใหม่ๆเข้าใจคนที่ฝึกใหม่ๆว่าเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้แหละนะกระดาษยับมากเลยนะฮะ แล้วก็เหลืองด้วยเหลืองมากพับแบบโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามันจะยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้นะ เนี่ยนะแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าจะใช้ เริ่มใช้ดินสอ ดับเบิล อี แล้วล่ะ นะ เห็นที่ผมวาดรูปตอนตอนนี้กับตอนนั้นนะเห็นไหมมันก็มีพัฒนาการของแต่ละคนอ่ะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะทิ้งมันไปแล้วอะไรเงี้ยรูปที่เพิ่งเพิ่งหัดวาดอ่ะ ซึ่งน่าเสียดายนะผมอยากให้เก็บไว้นะครับ อยากให้เก็บไว้เพราะว่าหลายๆครั้งมันเหมือนกับเราเปิดบันทึกไดอารี่ของเรามาเปิดดูอ่ะ มันจะเห็นเลยแล้วบางทีอ่ะมันอ่ะช่วยเสริมความเข้าใจเราในณเวลานั้นด้วย นะครับ หรือบางรูปก็มีนะ กลับไปเปิดดูเฮ้ยตอนนั้นเราวาดสวยขนาดนี้เลยเหรออ่า ใช่ไหมมันจะมีอย่างนั้นบ้างใช่ไหม ลองดูจริงๆผมยังมีอีกแต่ยังไม่ได้รื้อเลย รื้อมาประมาณหนึ่งนะครับก็ไปไหนก็ไปด้วยกันอ่ะคือย้ายบ้าน สามสี่รอบเนี่ยก็ก็ยังคงย้ายก็คงย้ายมันมาด้วยอะไรเงี้ยเอามันมาด้วย นะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะโอ้โหเป็นปึกใหญ่ๆหนาๆอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็หวงหวงเลยแหละ นะครับ ใครมีเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ย ใครมีเก็บเอาไว้บ้าง แต่เสียดายรูปพวกสีน้ำมันรูปแรกๆอะไรเงี้ยมันไปกับน้ำท่วมแล้วก็ โดนปวกด้วยโดนปวกกินนะฮะ เก็บไว้ในห้องเก็บของแล้วมันแบบมันโดนปวกกินนะฮะ แล้วก็วันนี้พอดีอ่าคุยเรื่องนี้ต่อดีกว่า ผมได้ไป หยิบเครื่องมือมาอันหนึ่งซึ่งมันเป็นเครื่องมือที่แบบเฮ้ยผมมานั่งนึกแล้วจริงๆเราใช้ก็ใช้มันอยู่สม่ำเสมอ แต่ผมไม่คิดว่าตอนนี้มัน มันมีอายุมาประมาณ กี่ปีแล้วตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์ น่าจะประมาณนั้นสองห้าสี่ศูนย์ หรือว่าสองห้าสี่หนึ่งนี่แหละยี่สิบปียี่สิบกว่าปี นะนี่มันคือคือเจ้าตัวนี้เองนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะฮะ ดูแล้วไม่ค่อยเกี่ยวเลยใช่ไหมกับอุปกรณ์วาดรูปของผม เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันมันเป็นแม็กใช่ไหมครับซึ่งแบบบางคนอาจจะเคยเห็นนะใช้ยิงอะไรนะลอตเตอรี่ใช่ไหมแผงลอตเตอรี่ แต่ตอนนั้นน่ะผมจำได้ว่าผมซื้อมันเพราะว่าคนที่เขียนสีน้ำมันอ่ะ จะต้อง ซื้อผ้ามาขึงเองอะไรเงี้ยจริงๆไม่ไม่ได้หมายว่าจะต้องมาซื้อหรอกแต่ผมอยาก อยากจะขึงผ้าเองเพราะมันมีโครงโครงไม้อยู่ แล้วบางทีเราวาดเสร็จเอ้ยเราลองไปซื้อผ้าใบสำเร็จรูปที่เป็นม้วนๆมาสิม้วนละ สองสามร้อย บาทแล้วก็มาขึงเองอะไรเงี้ย มันพอจะขึงเองมันก็เลยจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามัน มันอยู่มา ยี่สิบกว่าปีแล้วอะอยู่กับผมมายี่สิบกว่าปีแล้วมันไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ แม้มันเก่ามากเลยแล้วทำไมมันถึงต้องผมต้องนึกถึงมันขนาดนั้นก็เพราะว่า ตอนนั้นคือตอนที่ไปฝึกงานที่มาบุญครองอะที่เคยเล่าให้ฟัง นะผมก็ตื่นตาตื่นใจกับคนที่เขียนรูปเก่งๆเนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอคนที่เขียนรูปเก่งๆมาแบบประกบเราประกบอยู่ข้างๆเขาเลยนะนั่งข้างๆเขาเลยเนี่ย นะ แล้วทีนี้อ่ะไอตัวผงคาร์บอนที่เขียนขาวดำอ่ะผมเคยเขียนละสีชอล์กผมก็มีแล้วผมก็เคยเขียนละแต่สีน้ำมันนี่สิเคยเขียนแต่ว่ามันเจ๊งมันไปไม่รอดนะ หัดไปสักประมาณปีสองปีแล้วก็ยังไม่รอดอยู่ดี ผมก็เลย เอางี้ละกันไปนั่งอยู่ข้างๆพี่คนหนึ่งที่เขาเขียนสีน้ำมันประจำเลยแบบ โอ้โหเขียนแบบเขียนเก่งมากเขียนเร็ว เราก็นั่งดูข้างๆเลยนะครับทั้งวันเลยทั้งวันเลย เป็นเวลาแบบหลายวันด้วยอย่างนั้นดีกว่าแต่มันไม่มีโอกาสได้นั่งเขียนข้างๆเขาเพราะว่ามันเหมือนว่า เราเด็กฝึกงานนะครับเพิ่งเข้าไปเราก็ไปนั่งวาดนู่นวาดนี่เล่นไม่กล้าหยิบสีน้ำมันมาลองอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบเฮ้ยเขาจะว่ายังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลย งั้นกลับไปวาดบ้านแล้วกันก็เลยไปซื้ออุปกรณ์มาจำได้ว่าอันเนี้ยหลังจากได้เงินจากค่าเขียนรูปมาตอนนั้น นะดีใจมากก็ เอาเลยห้าร้อยกว่าบาท คือห้าร้อยกว่าบาทของตอนนู้นนะมันแพงนะ แล้วก็ไม่รู้นึกยังไงก็อยากได้ก็ซื้อเลยแล้วดันไปซื้อใน ในห้างซึ่งผมว่ามันน่าจะราคาสูงมากพอสมควรแหละ นะครับแต่ว่า มัน มันดันเป็นพลาสติกด้วย ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมต้องซื้อไอ้รุ่นนี้ เพราะว่าในร้านมันมีอันเดียว นั่นแหละ มันแขวนไว้แล้วมันก็อันอันตั้งห้าร้อยบาทผมก็อ่ะเอาก็เอาอะไรเงี้ย ยี่ห้อบอสติกนะครับ แถมยังต้องใช้ตัวยิงอ่ะ ลูกยิงอ่ะของมันด้วยนะ ใช้ของยี่ห้ออื่นไม่ได้นะ แต่ก็ยอมรับเลยว่ามันเป็นพลาสติกก็จริงแต่มันทนมากเลยอ่ะ มันไม่เคยงองแงไม่เคยอะไรเลยนะ ยิงมาเป็นแบบ ผมว่ามันยิงมาเป็นหลายร้อยภาพหลายร้อยเฟรมแล้วอะนะ ไว้ตอนยิงเฟรมนะ เวลาเราขึงผ้าใบกับไม้นะ มันต้องมีตัวนี้อยู่นะ ซื้อมานี่โอ้โหดีใจมาก เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวนี้จริงๆมันไม่ถึงนะห้าร้อยบาทอะเผลอๆสองสามร้อยก็ได้เป็นเหล็กใช่ไหม แต่ผมก็มารู้ทีหลังว่าไอ้พวกแบบนั้นน่ะ ข้อเสียของมันคือมันใช้ลูกแม็กแบบตัวบางๆ เวลายิงบางทีมันจะมีบางครั้งยิงแล้วไม่เข้าอะไรเงี้ย ไอ้ตัวนี้ไม่ไม่มีปัญหานั้นเลยนะ ยิงได้ตลอดนะ โอเคมากเลย แล้วผมก็ยังรู้สึกว่าไม่รู้ใครจะเก็บแบบผมหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่าอะไรที่มันแบบว่า <coughs> ตอนที่เราซื้อเราซื้อด้วยแบบว่าด้วยด้วยเงินเล็กน้อยของเราอะไรเงี้ย ที่เรามีอยู่เล็กน้อยเงี้ย มันรู้สึกว่า เออ เราอยู่กับมันได้นานจังเลย แล้วมันก็ยังคงทำให้เรานึกถึงตอนนั้นอยู่เสมอว่าเราไปซื้อที่ไหน ตอนไหน ร้านอะไรอะไรเงี้ยจำได้หมดเลยนะ เออ แปลกมากเลยอ่ะ แล้วก็แต่ว่าพอตอนเนี้ย เหมือนเรา เหมือนเรากลายเป็นแบบมีเยอะเกินไง มีเยอะเกินเราก็ซื้อสีแบบบางทีซื้อซ้ำอ่ะ น่าเกลียดมากเลย คืออันนี้เป็นเรื่องที่ผมแบบรู้สึกแบบ รู้สึกแบบ <laughs> รู้สึกน่าแบบว่าไม่ไม่ชอบอะที่ตัวเองเป็นคนแบบว่าเออซื้อสีแล้วลืมไปว่าสีเนี้ยเพิ่งซื้อ คือจำได้ว่ามันหมด ก็ไปซื้อมารอบหนึ่งแล้ว แล้วก็บังเอิญผ่านไปร้านเครื่องเขียนอีก เอ้ยสีนี้หมดนี่นา ก็ซื้อซ้ำมานะฮะ แล้วก็เยอะแยะไปหมดเลย แล้วสุดท้ายตอนหลังเราก็จำไม่ได้ว่าเรามีของกี่ชิ้นอะไรเงี้ย แต่เจ้าเนี่ยมันอยู่นานมากอะไรเงี้ย คุณนันทนาถามว่ายังใช้ได้อยู่ไหม ใช้ได้ครับ ใช้ได้อยู่ครับ แล้วเป็นอันที่ใช้ประจำเลยนะ ผม ผมมีอันเดียวว่างั้นดีกว่า ก็ยังคงใช้อยู่เป็นประจำนะครับ พี่แหม่มบอกว่าขอบคุณที่เอารูปสมัยเรียนมาให้ดู อืม ครับ ใช่ ผมว่าผมก็อยากจะเอามาให้ดูอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าจะได้เห็นว่ามันทุกคนมันมีจุดเริ่มต้นนะครับ มีจุดเริ่มต้น แต่วิธีของผมคือทำแล้วอย่าไปคิดว่าจะต้องเก่งเมื่อไหร่อะมันจะกดดัน มันเหนื่อย มันเหนื่อย ขอแค่ทำเรื่อยๆดีกว่านะ ทำสม่ำเสมอนะ แล้วแต่ว่า แต่ว่าอย่าไปคาด คาดหวังว่าเดี๋ยวปีหน้าจะต้องเก่งมากอะไรเงี้ย มัน ผมก็เคยเป็นอย่างนั้นนะ มันเหนื่อย เราทำไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีมันได้ของมันเอง เออ น่าดีใจ อะไรเงี้ยครับ ยังใช้ได้ดีเลยนะครับยังใช้ได้ดีดีแบบดีมากเลยตอนนี้มันมันไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ อ พอผมเอาผ้าเอาไอ้ตัวนี้ไปยิงผ้าใบ เพื่อจะเขียนรูป มันก็เลยเจอ ขึ้นมาว่าเออเฮ้ยเราไปนั่งดูเขาเขียนนะสุดท้ายเราก็เขียนไม่ได้อยู่เหมือนดีเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าวิธีการเรียนรู้ของเราเราเข้าใจผิด เราไปมองสโตรกมือของเขาเราไปมองว่าเขา ผสมสีนี้แล้วเขาปัด อ่ะผมจำได้ว่าเขาเขียนต้นไม้ เขาลองพื้นไปปุ๊บเขานั่งปัดใบไม้ปุ๊บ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  สมมติว่าเขียนไปนะเขาเขาขีดขีดใบไม้เลยนะ ผมไม่จำสโตรกมือของเขาว่าอ๋อถึงใบไม้เนี่ยจะต้องปัดอย่างนี้นะ เราไปจำท่าอย่างนี้มาแล้วทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะที่ฝึกใหม่ๆอ่ะ ตอนนี้ก็ยังเจอนักเรียนที่เป็นอย่างนั้นอยู่ที่มาเรียนกับผมอ่ะก็คือแบบ พอผมเขียนตัวอย่างให้ดูนิดนึงเขาก็จะเขียนตามเงี้ยเพราะว่าเรา มนุษย์มนุษย์อาจจะเป็นธรรมชาติของคนก็ได้ที่เรียนรู้โดยการแบบจำท่าทางเอาจำภาพเอา ก็เลยจำภาพเป็นแบบนั้นไป นะครับเพราะฉะนั้น ในความเป็นจริงคืออะไรคือให้ความสำคัญของผลลัพธ์ที่มันออกมานะฮะ ตอนนั้นผมก็เลยฝึกผิดนะจริงๆผมว่าน่าจะเป็นธรรมชาติของทุกคนแหละเวลาไปเห็นใครสโตรกมือเร็วๆ ก็นึกว่าการทำให้เร็วอ่ะคือมันเป็นมนุษย์อาจจะจดจำบางอย่างด้วยการจำภาพ จำภาพว่าเขาร่างเร็วๆก็จำมาว่าเร็วๆมือมันก็ไปเร็วตาม นะครับ จริงๆแล้วให้ดูว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงมากกว่า นะสรุปว่าตอนนั้นก็ยังเขียนสีน้ำมันไม่ได้อยู่ดีก็คือ จับหลักมันไม่ได้นะจับหลักไม่ได้ ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าถ้าสมัยนู้นมี YouTube นะโอ้ยดีใจตายเลย นั่งวาด คงจะนั่งแบบศึกษาหน้าดูเลยศึกษาหน้าดูเลยจำได้ว่าสมัยนู้นน่ะ มีคนหนึ่ง เขาไปได้แผ่น แผ่นซีดีเป็นช่างเขียนรูปแบบได้แผ่นซีดีเกี่ยวกับวิธีการวาดสีชอล์กของฝรั่งมา เขาก็มานั่งก๊อปขายอะไร ขายแผ่นละเท่าไหร่นะสองร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย โอ้โหอย่างกับได้ขุมทรัพย์นะตอนนั้นนะเอาจริง ได้มานี่แบบโอ้อยากอยากดูมากเลยเขาสอนวาดอะไรเนี่ยโอ้สีชอล์กทำไมของเขา มันมีเป็นเหมือนกับสามสี่ร้อยสีเลยล่ะทำไมบ้านเรามีอยู่แค่ประมาณ ร้อยกว่าสีเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จำได้ว่าสีชอล์กเป็นถาดโต๊ะเริ่มเทิ่มเลยแล้วก็มี มีช่อง มีโต๊ะของเขาอ่ะเปิดลิ้นชักมาน่ะมีสีชอล์กเรียงอยู่อ่ะ แล้วมันไล่เฉดกันอ่ะ จาก จากสมมุติว่าสีแดงไล่ไปหาสีชมพูอย่างเงี้ยมันไล่กันประมาณสิบเฉดอ่ะ <laughs> เป็นแบบแดงหลายหลาย step อ่ะ เขาเขียนสีชอล์กโดยที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆแรเงาอะครับค่อยๆเปลี่ยนสีไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด เออ คนนี้เขาก็เขียนสีชอล์กโดยที่เขาไม่ไม่ได้ถูเลยนะ เขาเอานิ้วแตะๆหน่อยๆเพราะว่าสีเขามันไล่เฉดให้อยู่แล้วนะครับ ก็ เลยทำมันมันตื่นตาตื่นใจเนาะสมัยนู้นมันมันมีอะไรให้ดูก็ รู้สึกว่ามันเราได้อะไรเยอะเราได้อะไรเยอะ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้ที่จะมาคุยกัน เดี๋ยวไว้ไปค้นรูปมาอีกค้นรูปมาอีกว่า มีอันไหนอีกเดี๋ยวมันถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีไออันที่ลงสีด้วยพวกลงสีโปสเตอร์อะไรเงี้ย นะครับ หรือใครมีรูปอยากจะโชว์ไหมตอน ตอนที่ฝึกใหม่ๆอะไรเงี้ย นะเพราะว่าพวกนี้นี่เวลาเก็บไว้พอวันหนึ่งมาเปิดดูเนี่ยมันแบบมีค่ามากเลยอะ เออมันก็ย้อนเวลากลับไปไม่ได้หมายถึงว่าตัวเราเองก็ไม่สามารถไปวาดแบบ แบบนั้นได้อีกแล้วอะด้วยความด้วยความวาดด้วยความไม่รู้ของเราเนี่ย นะฮะ มันก็มีเขาเรียกว่าอะไรช่วงที่เรียนรู้เกี่ยวกับการวาดรูปอะครับเราพยายามนึกถึงว่าตอนเราเป็นเด็กคือเรียนรู้แบบด้วยความ เขาเรียกว่าลองลองเยอะๆครับเหมือนตอนเด็กที่เราแบบว่าเห็นอะไรก็สงสัยไปหมดอยากจะไป ทดลองอยากลองนู่นลองนี่เหมือนวัยรุ่นนะครับแบบอยากลองเอออย่างเงี้ยอยากลองทำเลยอะไรเงี้ยทำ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 ไปปุ๊บเดี๋ยว พอทำจนเยอะมากพอ มันจะ ไปตามช่วงเวลาของเราอะเราก็จะเป็นเหมือนผู้ใหญ่อะแบบ มองอะไรขาดมากขึ้นมองอะไรเด็ดขาดมากขึ้นแก้ปัญหาได้เองง่ายขึ้นนะครับ คือลองจนจนรู้ทุกทุกแง่ทุกมุมแล้วอะมันก็จะช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นนะครับ โอเควันนี้คุยกันประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์ด้วยนะแล้วก็รักษาสุขภาพทุกคนนะครับ อ่าฝันดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ